อะไรเหรอคือ ขนมปังอะเหรอ ขนมปังยี่ห้อปังเวอร์นะ อืม น่ากิน เออ รู้จัก คลังสินค้าเต็มอีกแล้ว เราไม่ต้องตั้งใจทำไหมคราวเนี่ยเพราะเขารู้สึกว่ามันต้องมีใครมาปล้นอีกแน่นอน ทำแบบ
เอาแค่หน่อย
สวัสดีค่ะทุกท่าน <laughs> สวัสดีป้าบัว <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> น้องเนงง <laughs> สวัสดี สวัสดีค่ะหนุ่มสกล <laughs> แอบถ่าย <laughs> ต้องใช้วิธีแอบถ่ายค่ะ
โอ
ขอบคุณมากนะค้ะ
โอเคนะ
ค่ะ กินเที่ยงเสร็จเขาก็บอกว่า <laughs> ใช้ <laughs> โอ้ย สิมีปัญญาบ่น้อ <laughs> สวัสดีค่ะนุ้ย ขอบคุณมากนะคะนุ้ยพาลุยนะคะ
เออบอกมึงอย่าเพิ่งตกแต่งนะ
ส่งไปเรียนนอกเด้ออย่าเทพว่าซั่นว่า วันๆเขาก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ เพื่อสิดังคือลิซ่า <laughs> วันๆก็จะนั่งจิ้มอยู่แบบนี้แหละค่ะ
โอ้ยปิดผนังไปแล้ว
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
แม่บัว
ไปรวมทีมเกาหลีว่าซั่นว่า เนาะลิซ่าเก่งคักว่าซั่น
ปิดก็ขึ้นไม่ได้สิคือ
ทั้งสวยทั้งเก่งเนาะค่ะ เวทีระดับโลกเลยนะคะ
นิวนี่ไงไม้ เอาปะ
<chuckles>
เนี่ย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 
ดังมาค่าตัวหลายล้านว่าซั่นว่า น้องเน่ก็เก่งตาฮักพร้อมว่าซั่นโอ้ขอบคุณพี่บัวมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยเนาะค่ะ มีแต่คำชม <laughs> เจ้าตัวเพิ่นบ่ได้สนใจอัน ปานใดเนาะค่ะเพิ่นอัน เมาแต่ บางทีก็คุยกับประชุมกับครูกับเพื่อนเนาะค่ะ เขาวิดีโอคอลคุยกันเพิ่นว่า
หืม
<chuckles> บ่ต้องมานั่งรีดผ้าว่าซั้นโอ๊ยคันมันได้ก็ดีแหล้วเนาะ
ซูมกดอะไรอ่ะ
ยายเทพสิ ได้สบายบ่
อ๋อตัวแซด
อืม หลัก ขดหลังแข็งเพิ่นน่ะรีดผ้าแนว มักยายเทพเด้ว่าซั้นว่าเนาะค่ะ มีแววเด้ยายเพิ่นว่า
อีเกียมา
<chuckles> จักสิส่ำใดดอกค่ะ
อีเกียมา
<chuckles> ตอนนี้ก็จั่งซี้อยู่ค่ะ อั่น
ข้างบนเมื่อกี้เขาเห็นเลย
น้องแพรไหมกลับไปเดินแบบ <laughs>
มันปีนอยู่มันปีนขึ้นมา ไอจากตรงที่นิว
โอ๊ยคักคือหยังนี่ทางนั้นก็ดาย <chuckles>
จากตรงที่เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่หน้าบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อยู่ปารีสว่าซั้น
มันขึ้นมาแล้วเนี่ย
<chuckles>
บอกก็ไม่ยอมเชื่อ
อืม <chuckles> บางทีคุยกับหมู่ก็
พรุ่งนี้ห้ามเอาของไปวางตรงนั้นเลยนะ
เป็น ดู๋ๆหมู่ลางเที่ยก็ว่าให้เนาะค่ะ <chuckles> อะไรคะไม่ได้นินทา <chuckles> เล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> โอ๊ยสาธุเลยมันสิสบายโพดบ่นั่งกินนอนกิน
ปวดบ่น้อนั่งกินนอนกิน
<chuckles> ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ6ล้านดวงใจที่แวะมาส่งกำลังใจ ให้เด็กๆเนาะจ้ะ <chuckles> หลานอยู่บ้านน้องอยู่บ้านก็ว่า
เขาตีมา
<chuckles> อั่นเมื่อไหร่พี่เนจะมาเพิ่นว่านางแบบดัง <chuckles> ยายเทพก็ เป็นคุณยายนักร้องว่าซั้นว่า <chuckles> อั่น อยากให้อั่นพี่เนไปสอนคอมพู้นน่ะ <chuckles> พี่เนก็ดิ้นดันๆอยู่อยากไป แต่บ่ทันได้ได้มื้อเนาะค่ะ เบิ่งงานก่อนคนมีวาสนาเพิ่นว่าโอ๊ยสาธุแหน่แม่เนาะจ้ะ
เมื่อไหร่จะเช้า
ขอให้ดังเปรี้ยงปร้างเนาะค่ะขอบคุณ10ล้านดวงใจนะคะ <chuckles> เฮ็ดหยังก็ดังเด้อยายว่าซั้นว่าสาธุค่ะเราก็รอ
สักพักแล้ว
ชมเนาะหนุ่มสกลว่าซั้นป้าบัวว่าเนาะค่ะ
นั่นละ
ค่ะขอบคุณ10ล้านดวงใจนะคะ คุยกับเพื่อนคุยกับครูก็จะอยู่มุมนี้แหละค่ะ เงินไหลทองเงินไหลนองทองไหลมาว่าซั้นว่าเนาะค่ะสาธุคือกันเด้อจ้าเด้อ
นั่นดิไม่ตายไปแล้วไงเมื่อกี้ ตอนอีเกียแล้ว
<laughs> เพิ่นเสียบหูฟังเพิ่นบ่ได้ฟังเรา <laughs> รวยพันล้าน
เนื้อเข้าไปในบ้านเราเหรอ
<chuckles>
อุ้ยเปิดซีเข็ดไหม
เพิ่นบ่ทันรู้จักหยังดอกค่ะ อั่น <chuckles> หมู่เขานั่นเริ่มมีแล้ว มีอั่น ผู้มาคุยว่าซั้นเพิ่นว่า <chuckles> ยายเทพก็สิได้อยู่คฤหาสน์ <laughs> ฝันกลางวันเนาะจ้ะ <laughs> ฝันกลางวัน <laughs>
Thank you สิ
เอา อยู่ติสามีฝรั่ง <chuckles> มีคนใช้พัด อิหยัง เสรี <laughs> บ่ให้ขำเลยเถาะเว้ย <chuckles> ขอบคุณ 13 ล้านดวงใจนะคะ เพิ่นได้ยินเราเว้า อั่น เพิ่นก็สิได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่นะ เพิ่นเสียบหูฟังลางเที่ยเพิ่นงวกปึ๊บ <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์เนาะค่ะ
เอ้าใครเอาไม้ออก
<chuckles> ทุกกำลังใจที่แวะมาเนาะค่ะ
เออนิวเอาไม้ออก
บางทีเพิ่นก็สอนหมู่ใน อั่น โปรแกรม อั่น หมู่เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะ เพิ่นก็ แนะนำไปนำ
นิวเดี๋ยวอีเกียออกมาไล่นิวนะ
โอ๊ยเนาะ <chuckles> นิ้วก็ อั่น
ไม่ก็
คนใช้นี่ <laughs>
ไอ้ไม้ข้างบ้านอะนะ
คักเนาะ
ฝั่งเนี้ยฝั่งใหม่เนี่ย
ฝัน ตีเจ้าของเบิ่งดูมัน
อ๋อไปเอามาเพิ่มเออลืมโทษโทษ
<chuckles> รู้สึกตัวบ่ติ ฝันกลางวันเนาะค่ะ
ถ้าว่างๆหยิบของให้หน่อยเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจเนาะค่ะ <chuckles> ใส่ทองเบิดโต
ขอบคุณกันจ้า
ใส่ทองหมดโตเท่าไข่
ไม่รู้มัน
ถึงปานนั้นสิจำเราได้บ่ล่ะ
อีเกียติดบั๊กออกมาไม่ได้ ออกไป
<laughs> งวกมาอีกแล้ว <laughs> งวกมาอีก <chuckles>
เออเช้าดีทำสารพระภูมิใหม่
<chuckles> นั่งเครื่องส่วนตัวเดินทางรอบโลก
เออ <laughs>
สมาอยากได้แท้เดะแบบนั้น
ไม่ต้องก็ได้
วาสนาสิถึงบ่ล่ะ
ไม่ต้องไปหาอาหารแล้วไหม
มันแล้วแต่วาสนาเดะ <chuckles>
ใช่
อืม
อีเกียบุกบ้าน
<chuckles> จังว่าพี่บัวว่าซั้นว่าเนาะค่ะ
แต่ยามันยังไม่สปอนเลยนะ
<chuckles> คักตั่วขอบคุณ 14 ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจ <chuckles>
อืมเดี๋ยว เราไปหายาที่มันแบบสเปรย์มาอยู่
บางทีเพิ่นก็สอน อั่น ยามหมู่เฮ็ดเข้าโปรแกรมบ่ได้เนาะ เพิ่นคือเฮ็ดได้บุนี่ก็งงเขาอยู่
อ๋อ
<chuckles> เพื่อนก็ LINE มาถามให้สอนเนาะค่ะ วาสนาคนเรามันบ่แน่นอนเพิ่นว่า แม่นอยู่ค่ะ บางทีก็เคยมีแล้วก็บ่
อย่าเพิ่งตกแต่งนิว เดี๋ยวพี่จะตก
กลับมาเป็นบ่มีก็มีเนาะค่ะ บางคนก็เคยบ่มีเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวจนว่ามีก็บ่อึดเนาะค่ะ คนเรา
ไลฟ์ไม่นาน
จอดไว้นี่ล่ะเด้อยายเทพว่าซั่นป้าบัวว่าเนาะค่ะ
ของพาวเวอร์อะ
อาจสิเป็นจริงได้ว่าซั่นว่า ได้ไม่นานค่ะพี่บัวเดี๋ยวก็ลงแล้วเนาะค่ะ
โอ้ ย
เอาแค่พอหอมปากหอมคอ <laughs> ค่ะเป็น
ไม่มียาเลยมันคนมันเอาไปหมดแล้ว
อย่าลืมผมเด้อว่าซั่นว่า <laughs> สวัสดีค่ะน้องเนยายเทพว่าซั่นว่าสวัสดีนะคะ น้องหมื่นขอบคุณมากนะคะ
นวลเอาโต๊ะกระจกอีกปะ
ขอบคุณไอ้หนุ่มสกลเนาะค่ะขอบคุณป้าบัวนะคะ
เอา
แม่นแม่นวาสนามันมองบ่เห็นถึงเวลามาเองเนาะว่าซั่นเนาะค่ะ
นวลเอาโต๊ะกระจกอีกปะ
จากป้าบัวเนาะค่ะ
โต๊ะกระจกโต๊ะกระจกเอาอีกปะ
<laughs> ขอบคุณเอาไว้ ปั่นเก็บขยะว่าซั่นว่า <laughs> ขอบคุณ10 ล้านดวงใจเด้อค่ะ แวะมาส่งกำลังใจให้เด็กๆเนาะค่ะ
นิวกำลังจะเอาบันไดไง
น้องทีว่าซั่นจากป้าบัวเนาะค่ะ ท่านเศรษฐี
โต๊ะกระจกอยู่หน้าบ้านนะคือ
สวัสดีครับเพิ่นว่าเนาะจากไอ้หนุ่มสกลเนาะค่ะ ขอบคุณ8 ล้านดวงใจนะคะ อากาศร้อนสุดๆเลยค่ะมื้อนี้ร้อนแดด
โอ้ผมยาวเลย
ท่านเศรษฐีสวัสดีครับ ขยะกะสร้างเงินได้เด้ โอ้ แม่นๆพี่บัวคน อยู่บ้านน่ะ โอ้ย เขาเจ้าได้ จนว่าได้ไปเฮ็ดโกดังเพิ่มแหม เพิ่นรายได้ดีเพิ่นล่ะแฮ่งดู๋บัดนี้ ขยะสร้างเงินได้เด้เพิ่นว่าจากที่เพิ่นเฮ็ดอันเก็บใส่ถุงปุ๋ยอันวางไว้ข้างเรือน
อืม นวลนวลนวลโต๊ะกระจก
ไปๆมาๆไปเป็นอันเปิดเป็นอิหยังเกาะ ไปเฮ็ดอยู่นาเนาะ เพิ่นไปคูนดินขึ้นน่ะบัดมันก็ไปเฮ็ดเป็นโรง อัน เพิ่นเก็บพวก
รีไซเคิลขยะ
ถุ
ยังหาโรงอาหารใหญ่ไม่เจอเลย
งเอ๊ยแม่น ขวดน้ำอิหยังซี้นะ เพิ่นเก็บซุอย่างแล้ววะ จนว่าเป็นขยายกิจการเนาะ แบบจนว่าผ่อนรถจนว่าแล้วได้เป็นคันพู้นเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นก็เลยขยาย
ลาได้แล้ว
เพิ่นเลยขยันบัดนี้เนาะค่ะ <laughs> แม่นนะครับว่าซั่นว่า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อจ้าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจเจ้าตัวเขา <laughs> กำลังเพลินเนาะค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ โอเคเนาะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นฟ้าวให้ลง <laughs> เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเพิ่น
สินค้าเทพอะ
<laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเนาะค่ะ
อุ้ย
ผม
อืม
เห็นเล่า เห็นราศีในตัวน้องเน่ว่าซั่น โอ้ย ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอให้เป็นมันลงแล้วบ่ ส่ำนี้ก็ดีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ โอเคครับ จ้าๆ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเอานิดๆหน่อยๆก็พอนะคะ มันร้อน <laughs> ขอบคุณทุกท่าน ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศมันร้อนเนาะค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพ เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ใครเก็บน้ำกระป๋องมา